ไม่ใช่กระชังธรรมดานะกระชัง
พี่คนนั้นโดน3ตัวติดเลยวะ
โอ้โหมันติดกันโอ้ยอะไรเนี่ย
โดนแล้ว เอ้ย
นี่มันปลากระพง
โอ้โห ตัวน้อย เอา
ตายตายตาย
ตัวเล็กก็ยังได้นะ
ตัวเล็กก็ปลาด้วย
ตัวครับนะ ตัวกระติ๊ดหนึ่ง
ตายแล้ว ตัวแรก ตายแล้วตายแล้ว เขาโดนกันตัวเบิ่มเบิ่มเบิ่มผมโดนตัว ตาแมว โอ้โหอะไรโดนเพื่อ
โอ้มันกินไม่รู้ตัว
ตกใจหมดเลย
สายนะสายนะพี่
เล่นเลยเล่นเลยพี่
ที่น่าจะอมตัวนี้
ผมรู้ตัว ใจเย็น
อย่างที่เดี๋ยวกูก็ต้อง
มันมีตัวเดียวอยู่ มันอมรู้ตัวนะ
ผมจะร้อนเนี่ยนะ น้ำ
ฟึบ เรียบร้อยโอ้โหอมจริงพี่ ขาดงานเข้าเลย ครับ
หายหมดเลย
โอ้โห ไม่เจอเลยวะหายไปไหน ขวานะครับขวานะ
ตั้งใจกับเรา
เอสสายพันธุ์พี่ดูที่แป๊บนึง
เรียกตักให้หน่อย เรียก ตักปลาให้หน่อย อ๋อ ขอบคุณครับ ตัวที่สอง ค่อยๆเก็บไปครับน้อง
ง่ายๆครับ เอาขาตัวนะพี่เอาขาโอ้โหหลุดไปแล้วครับ
ฮะ
หลุด
หลุดไง โอ้โหอะไรวะ
ทำไมหลุดได้
โอ้ ระวังหลังนะ
ผมไม่ดึงนะผมปล่อยแล้วนะ ครับ ตะกอเก็บใช่ป่ะ
โอ้โหเหี้ย เบ็ดอ้าเลยพี่น้อง ผมแกะ เอา
ของสายนะพี่
พี่ปล่อยมาเลยครับ พี่ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย
กัดกันนะไม่ติด
ของสายด้วย เรียก ตักให้หน่อยดิ ผมว่าแล้วทำไมมันไปไม่ได้ตักปลาพี่ชายกันครับ โดนอีกแล้ว
ครับ
สวยงามไป เหี้ยเบ็ดเกาะหัวกูไอสัตว์ ร้อน
ตามไปมันบอด
ร้อนที่เพียงเลย
มาเรื่องไม่ตี
ตักปลาให้หน่อยตักปลาให้หน่อยครับ โหนะเร็วดิโอ้โหนะดูดิปลาได้ยังใหญ่เลยเนี่ย
ไปอย่างใหญ่เลย
โอ้โหนะดูดิ
อันนี้เรียกหรือไล่เรียก ให้มาใกล้ๆ
โอ้โหสวยงามครับขอบคุณครับ
เรียกให้มาใกล้ๆ
<laughs> เกาะหนูนะเดี๋ยว <coughs> หลังนะหลังนะ โอ้โหเต็มเบ็ด สองข้างเลย แล้ว
สายยาวเลย
โดนอีกแล้วพี่ชายโดนอีกแล้ว จูงมันมานี่จูงมันมานี่
มันไปไม่ได้มันไปขวา
ไหน
นะ อยู่ป่า
ตื่นมาไหม
โอ้โหแรงดีครับ
แรงแรง
แรง
มันคือ ไอ้ยะ
ขอบคุณครับ
ไป
แต้มครับ
บันเทิงบันเทิง
ปลาก่อน หลุดพอดีด้วยครับ
โอ้โห พันกันยับ
ดึงเร็วกว่า เพราะมันหนักกว่า
ใช่สมมติมัน
มาแล้วอ่ะ ดีนะ
กี่ตัวแล้วพี่เบกอะ
แต่ต่อไปครับ ไม่รู้เลย
หนู3เอง
จับหางได้แล้ว
เรียกน่าจะ 6แล้วมั้ง
ไม่รู้
กล้องไม่มาอุ้ยเอาอีกแล้ว หุยหลุด เฮ้ยเอ้ย
ตีได้
โอ้
เขาไปแล้วก็ไม่ตัดอีกอ่ะ โอ้โหนะรีบ เหมือนน้ำเดือดนะ
โอ้โหเสียดาย
แต่มันก็กินห่างนะใส่แล้ว60ป่ะ
นี่ไงนะโดนแล้ว
โดนอีกแล้ว
โดนแล้ว นะโดนอีกแล้วนะสเต็ปเดิมครับ
ยกเลยตัวนี้ตัวเล็ก
โอ้ยไม่ได้ขาด
ฮะ
ผม
ผมเลยไง เออมาถึงใกล้ๆก่อนเถอะนะ
รับฝานะครับ
โดนอีกแล้วพี่ชายโดนอีกแล้ว กลายเป็นมือสวิงไปแล้วผมวันนี้
ดูดูจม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  ขึ้นล้อเลย
กินดีป่ะ
เปลี่ยนใหม่เจ๊ จะบ่นทำไป โอ้แรง
โอ้ยแรงว่ะไม่เล็กซะแล้วติ
เอาดูเดี๋ยวรอ
ฝั่งนู้นก็โดนว่ะ ค่อยๆค่อยๆ
ต้องไปเจอแต่ละตัวนะ ต้องเลี้ยงหน่อย
ต้องค่อยๆแล้วอย่างนี้ต้อง
ขอบคุณครับ
ไป สวยงาม
แล้วก็เรียกอะไร
กว่า เหมือนนะโดนสปริง สปริงมันยกนะ เหรอ เหมือนสปริงมันน่าจะหลุดง่ายกว่าตอนกระโดด
ผมว่าเบอร์เยอะกว่า
เหงื่อแตกก็วิ่งหน่อยนะ เปิดจิตร่างกายมา เนี่ย ยกสูง
step เดิมครับตก step เดิม ตามได้มาสอบ step เดิม ถ้ากินตรงนี้ก็น่าจะไม่ดี
เออ
ขาต้องรู้แต่เจอตัวขาจ้าเลย
แต่ยาว